เผยคลิปจากกล้องวงจรปิดชายปริศนาโผล่คุยกับแก๊งสปีดโบ๊ททั้งยังจอดรถนานกว่าครึ่งชั่วโมง แต่ไร้เงากระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม จากกรณีที่เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนแรงให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง กับปมการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ที่ยังคงเป็นปริศนาว่าเธอพลัดตกเรือไปได้อย่างไร และล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวถนนพระรามห้าห่างจากอู่เรือประมาณ ห้า กิโลเมตร พบว่ากลุ่มเพื่อนของปอ โรเบิร์ต จ๊อบและแซน มีการขึ้นรถส่วนตัว มีรถทั้งหมด สาม คัน ซึ่งเป็นยี่ห้อโตโยต้าสีดำหนึ่งคัน และสีขาว สอง คัน ออกจากอู่เรือประมาณตีหนึ่งสามสิบสี่นาที โดยรถทั้ง สาม คันกำลังมุ่งหน้ากลับและแยกย้ายกัน ซึ่งหลังจากเกิดเหตุพบว่ามีการแวะที่ปั๊มน้ำมันดังกล่าวจริง ภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลาตีสองหนึ่งนาที พบรถโตโยต้าสีดำของปอที่โดยสารมากับจ๊อบ ถัดมาเป็นรถสีขาวของโรเบิร์ต ได้มาจอดที่บริเวณจอดของปั๊ม ในจังหวะนั้นก็มีรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีบรอนซ์มาจอดเป็นคันที่สาม ซึ่งมีผู้ชายใส่เสื้อสีเทาเดินลงมาจากรถ จากนั้นรถของแซนก็เข้ามาจอดเรียงกัน เบื้องต้นยังไม่ได้รับคำยืนยันว่าชายคนดังกล่าวที่ขับยาริสเป็นหนึ่งในกลุ่มบนเรือหรือไม่ หรืออาจจะเป็นคนนอกที่เข้ามาร่วมพูดคุย ซึ่งหลังจากที่ยาริสสีบรอนซ์ได้มาจอด ก็ได้มีการเดินคุยกันที่บริเวณหน้ารถ จากนั้นก็มีการพูดคุยกันเสร็จ แล้วสังเกตว่าท่าทีของแต่ละคนเดินถือโทรศัพท์พูดคุยแยกกันไปคนละทิศละทาง และเวลาที่อยู่ในปั๊มประมาณ สามสิบ นาที ก่อนที่ทุกคนจะขึ้นรถและขับแยกออกจากปั๊มกันไป